สุดปัง เด็กๆน้องนักเรียนหัวเราะขำกลิ้งดังสนั่นก้องโรงอาหาร ทันทีที่ตัวตึงวัยกระเตาะสิบขวบ ฟีเจอริ่งแดนซ์กระจุยกับครูเงาะป่า ขณะที่ผู้บริหารโรงเรียนจุฑาทิพย์พร้อมคณะแจกเงินสดแบบไม่อั้น ทั้งเด็กๆ ครู ผู้ปกครอง แม่ครัวรับกันเต็มๆ จากการเลี้ยงอาหารกลางวันข้าวขาหมู ขนม น้ำสมุนไพร ไอติม กระเป๋าแน่นปัก โรงเรียนบ้านท่าซุง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยากาศแห่งความสนุกสนาน พร้อมเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากเด็กๆ ครูอาจารย์ ดังสนั่นลั่นโรงอาหาร โรงเรียนบ้านท่าซุง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ทันทีที่ครูเงาะป่า คนดังอย่างครูปุ้ย ธันธิกาเจริญสุข ควงคู่เงาะป่าคู่หูมาอีกแนวหนึ่ง อีกี้ มันเป็นสกอย จนเด็กๆพากันหัวเราะดังสนั่น เด็กๆหลายคนหัวเราะสดใสจนปากค้างคาชุดนักเรียน ชุดลูกเสือ เด็กๆทั้งโรงเรียนจากชั้นอนุบาล ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ร่วมสนุกเต้นแดนซ์จนขนาดหนูน้อยตัวตึง เด้งเต้นในแบบอีกี้ สร้างสีสันอย่างชัดเจน เด็กๆน้องๆหนูๆนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าซุงพากันม่วนออกเต้นบนความสุข หลังรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากการที่ผู้อำนวยการเกษรท่านดอกเตอร์จุฑาทิพย์พานพ่าย สองผู้บริหารโรงเรียนจุฑาทิพย์ อำเภอพนมสารคาม ได้นำคณะครูร่วมกับทีมพี่ปรารถนา โปสยลักษณ์ เจ้าของร้านขาหมูเตาถ่าน ราชพฤกษ์กรุงเทพมหานคร ร่วมทำข้าวขาหมูชื่อดังจากขาหมูเตาถ่านราชพฤกษ์กรุงเทพมหานคร มาเลี้ยงน้องๆนักเรียน ครูผู้ปกครองในแบบอิ่มพุงทับแตก พร้อมไอติม อุปกรณ์กีฬา กระเป๋า และที่สุดๆจริงๆนั่นก็คือ ผอ.เกษร ท่านด็อกเตอร์จุฑาทิพย์ผ่านพ่าย สองผู้บริหารโรงเรียนจุฑาทิพย์ อำเภอพนมสารคาม และคณะแจกเงินเด็กๆหนูๆน้องๆ ครูด้วยเงินสดแบบครบทุกคน สร้างความสนุกสนานไม่ได้จบเพียงเท่านั้น ผู้อำนวยการเกษร ท่านดอกเตอร์จุฑาทิพย์ผ่านพ่าย สองผู้บริหารโรงเรียนจุฑาทิพย์ อำเภอพนมสารคาม พร้อมทีมพี่ปรารถนา โปสยาลักษณ์ เจ้าของร้านขาหมูเตาถ่าน ราชพฤกษ์ กรุงเทพมหานคร ยังแจกแบบไม่อั้นทันทีที่หนูน้อยวัยสิบขวบ และทั้งกวนออกมาแดนซ์กระจายตัวตึงในความมัน อีกี้มันเป็นสกอย จนครูเงาะป่าคนดังอย่างครูปุ้ย ธันธิกาเจริญสุข ที่ควงคู่เงาะป่าคู่หูมาอีกแนวหนึ่ง อีกี้มันเป็นสกอยต้องยอมเด็กๆที่สายสะโพกโยกย้ายอย่างสุดสวิง ด้านพี่ปรารถนาโปสยาลักษณ์เจ้าของร้านขาหมูเตาถ่าน ราชพฤกษ์กรุงเทพ Happiness Bar as Bistro บอกว่าดีใจที่เด็กๆชอบข้าวขาหมู เดี๋ยวจะนำมาเลี้ยงเด็กๆอีก ซึ่งทราบจากท่านผู้อำนวยการเกษรท่านดรจุฑาทิพย์ผ่านพ่ายสองผู้บริหารโรงเรียนจุฑาทิพย์อำเภอพนมสารคามว่า เดิมทีทางผู้บริหารโรงเรียนจุฑาทิพย์เองก็ได้ลุยช่วยเด็กๆโรงเรียนบ้านหนองเหียงมาถึงสองรอบแล้ว แต่ด้วยพอดีเป็นวันคล้ายวันเกิดพี่ปรารถนาโปสยาลักษณ์เจ้าของร้านขาหมูเตาถ่านราชพฤกษ์กรุงเทพที่เป็นกลุ่มเพื่อนอุปถัมภ์ชอบช่วยเหลือเด็กขาดโอกาส หลังงานนี้ที่พากันไปเลี้ยงอาหารเด็กๆโรงเรียนบ้านหนองเหียงแล้วจึงได้มาเติมเต็มให้กับเด็กๆโรงเรียนบ้านท่าซุงที่อยู่ห่างไกลและยังขาดโอกาสเพื่อเติมเต็มรักอิ่มนำสุขใจต่อไป News ยี่สิบสี่ สราวุธบุญสร้างภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน